จะคุมร่องอาจจะจะไม่ค่อยมีปัญหาในการ
อืม
กำจัดวัชพืชนะครับ
อืม
แต่ปกติทั่วไป อาจจะฉีดยาตอนนี้ มียาคุมแห้งนะครับ
อืม
แต่ถ้ามีฝนตกขึ้นมาอาจจะใช้พวกอา ทาซีน
อืมเออแล้วแสดงว่าอย่างนี้ก็คือเราจะเข้าไปดูแลถึงประมาณเท่าไหร่ครับเอาเอาถึงอ้อยอายุประมาณเท่าไหร่หรือ
อายุตอนนี้ ช่วงนี้เดือนมี เมษานะครับช่วงพฤษภา ก็คงจะ เอารถไถไปทำเนินการไม่ได้แล้วนะครับ
ครับแล้วงี้เราได้มีคนใช้คนเข้าไปเลย
ใช้คนนะครับส่วนมากต่อไปนะครับถ้าช่วงเดือนพฤษภาเริ่มฝนตกก็คงจะ ทั่วไปที่เคยทำนะครับจะต้องจ้างจ้างคนงานนะครับจ้างคนงานฉีด
อืม
นะครับเดินเข้าร่องฉีดยา
อืม
ทั้งส่วนมากจะใช้ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับจะใช้พวก พาราคอต
อืม
นะครับพาราคอตบวกกับ ทู โฟร์ ดี
อืม
นะครับโดยมากจะใช้ประมาณ สองตัวนี้ผสมกันฉีด
พออ้อยคุมร่องก็คือประมาณหกเดือนแล้วก็ทิ้งแล้วหรือว่า
ทิ้งทิ้ง
อ๋ออืม
แต่ยังมีอีกครั้งนึงอาจจะ ปุ๋ยแต่งหน้านะครับอาจจะใช้ปุ๋ย
อ่าฮะ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือว่า สิบห้าเจ็ดสิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อแต่งหน้า
อืม แล้วปกติถ้าเป็นถึงช่วงตัดนี่เราได้แรงงานจากไหนครับที่
ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับได้มาจากทางอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ใช้แรงงานตัดทุกๆปีที่ผ่านมา
อืม อืม อันนี้คือมาอยู่กับเราเลยหรือ
มาอยู่กับเราเลยครับที่ผ่านมานะครับมีอยู่ประมาณยี่สิบ
อ๋อ ครับ
ยี่สิบคนครับ
อืมการจ้างนี่จ้างยังไงครับ
จ้างเป็นร้อยนะครับเหมือนเป็นมัดนะครับนะครับหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อมัดคนตัดนะครับจะต้องคุยใบแล้วนำอ้อย
อืม
มากองไว้นะครับสิบ สิบมัดต่อกองนะครับจะต้องทำเป็นกองสิบ
อืม
สิบ สิบ สิบนะครับเพื่อให้รถรถคีบขึ้นรถเนี่ยจะได้สะดวกนะครับ
แล้วเรื่องรถคีบกับกับรถบรรทุกนี่จากของเราเองหรือว่าจาก
ตอนนี้ใช้ของเราเองครับของเราเองทั้งหมดนะครับทั้ง รถคีบและรถสิบล้อจ้างเฉพาะคนคีบนะครับคนคีบ ขับรถไถคนขับรถบรรทุกสิบล้อส่งโรงงานครับ
หลังจากตัดเสร็จเนี่ยครับเราจัดการยังไงอ้อยอ้อยต่อครับ
หลังจากตัดเสร็จนะครับใช้เป็นริปเปอร์สามขาพรวนนะครับพรวน หนึ่งครั้งนะครับโดยใช้วิธีซ้ำรอยหนึ่งครั้งนะครับ
แล้วเอ่ออย่างนี้ถ้าใช้ริปเปอร์แล้วอย่างนี้เราต้องเผาใบก่อนไหมครับหรือว่า
เผาใบครับ
อ๋อ
โดยมากเพราะว่าในเขตพื้นที่ที่ผมทำอยู่ไม่มีใครที่จะเอา ใบไว้นะครับต้องเผาหมดเพราะว่าถ้าเอาใบไว้นะครับถ้าเกิด
อืม
เราพรวนใส่ปุ๋ยไปแล้ว มีใครมา จุดไฟใกล้เคียงหรือว่าทำให้ไฟไหม้จะทำให้สูญเสียอ้อย
แล้วสำหรับอ้อยตอนี่พอหลังหลังจากที่เรา ลงริปเปอร์ไปแล้วนี่เราจะจัดการในช่วงช่วงต่อไปยังไง
ที่ทำนะครับที่ว่าอย่างว่าใช้ริปเปอร์หกขาเนี่ยพรวนแล้ว ใส่ปุ๋ยเลยนะครับพอพรวนสมมติว่าวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ต้องใส่ปุ๋ยเลย
อืม
แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปประมาณ ความลึก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับที่ฝังปุ๋ยไว้
ครับ
แล้วใช้ปุ๋ยประมาณ อตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับ ปุ๋ยเคมี สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับผสมกัน
อือฮึ
โดยอัตราใช้ประมาณ ห้าสิบ กิโลต่อหนึ่งไร่
ครับ
หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จจะรีบฉีดยานะครับตอนนี้ มีทางบริษัทนะครับบริษัทที่ขายยาเขามาส่งเสริมมาแนะนำให้ใช้ยาคุมแห้ง
อือฮึ
นะครับที่ใช้ยา ผมใช้เครื่องพ่นยาใช้ เป็นถังขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับมีแขนบูมฉีดยาสามารถที่จะ ฉีดเลยนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จฝนตกมาเมื่อไหร่ยาออกฤทธิ์นะครับ นับตั้งแต่วันที่ยาออกฤทธิ์เนี่ยจะคุมไปได้ถึง สองถึงสาม เดือน ที่ผ่านมานะครับ แรงงานคนนะครับแรงงานคนที่ใช้ฉีดในร่องอ้อยเนี่ยต้องใช้ แรงงานมากนะครับและราคาสูงขึ้น
อือฮึ แล้วในกรณีที่เป็นที่ตัวเองเนี่ยครับถ้าเราจะรื้อแปลงนี่เราดูดูจากอะไรครับ
ที่จะรื้อแปลงใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าเป็นที่ตัวเองนะครับถ้าจะรื้อแปลง ก็ถ้าว่าผลผลิตนะครับผลผลิตต่อตันอาจจะลดลง
แล้วอย่างนี้ปีอ้อยปีไหนครับอ้อยยอดนี่ได้สักกี่ตันครับที่เป็นอ้อยปลูกใหม่
อ้อยปลูกใหม่นะครับปีนี้ที่ได้มากที่สุดก็ที่เก็บข้อมูลรายละเอียดไว้เนี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ตัน ปีที่สองเนี่ยอาจจะมีแค่ สิบ ตัน เศษๆนะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เรื่องแหล่งน้ำมีไหมครับที่
แหล่งน้ำในเขตนี้นะครับแหล่งน้ำส่วนมากจะเป็นน้ำในเขตชลประทานก็มีแค่มีเพียงส่วนหนึ่งนะครับมีเล็กน้อยนอกจากนั้น ก็เป็นคลองนะครับคลองอาจจะ ปากน้ำและคลองแม่น้ำเก่าแต่น้ำตอนนี้ยังไม่มีมานะครับเป็นเพียงน้ำฝนแค่ฤดูเท่านั้น
อืม
นอกจากก็มีคลองเล็กคลองน้อยนอกจากถ้าใครมีทุนมากๆอาจจะหรือที่ตัวเองอาจจะเจาะบ่อบาดาลนะครับเพื่อน้ำไป
อืม อืม
อาศัยอ้อยแต่ของผมเองนั้นนะครับรู้สึกจะ น้อยนะครับที่มีแหล่งน้ำ
อืม
ก็ใช้น้ำธรรมชาติส่วนใหญ่นะครับ
แล้วเรื่องเครื่องมือนี่เราจะมีการขยายเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าจะเปลี่ยนเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย
เครื่องมือนะครับ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปีสองปีมีมาผมก็ต้องต้องต้อง พยายามซื้อนะครับ เมื่อก่อนไม่มีผานเป็นเรียกว่าผานสิบแปดจานนะครับมามามีผานยี่สิบจาน ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับมาเมื่อปีก่อนนะครับปีที่แล้ว มีผานยี่สิบสองจานมา ใช้กันแล้วได้ผลดีผมก็เลยตัดสินใจซื้อจากทางผ่านจากโรงงานนะครับผานยี่สิบสองจานปีที่แล้วนี่ก็ ที่ว่า ripper นะครับก็เลยซื้อ ripper อีกหนึ่งชุดนะครับ